อันพ่อใหญ่
เออ
ให้ถามแหน่ ตุข่อยหลงทางเขาเจ้าว่ามันมีทางลัดเข้าไปวัดนี่มองใดสันเด้ตุข่อยหลง
โอ้ย มันไกลมาแล้วพูน่ะอยู่ต้นไม้เนื่องพูน่ะ
ฮะ
มันสิมีทางน้อยๆลัดเข้าไปดอก เอาคือบ่พากันเข้าทางนาสั่น
โอ้ยก็ว่าจะเลาะมาเบิ่งป่านี่ล่ะ
โอ้อัน ย่างย้อนขึ้นไปเด้อเออมันสิมีทางน้อยๆอย่าสังเกตมันเอาเลี้ยวขวาหั่น
เอาต้องย้อนขึ้นไปบ่
เออย่างย้อนไป
ข่อยว่าแล้วเจ้าบ่เชื่อข่อย แว่ทางนี้แว่ทางนี้เพิ่นย่างมาเว้ยบักไก่หนึง
เออ
โอ้ยก็ว่าสิย่างเลาะเบิ่งป่านี่ล่ะ
เออ
มันไกลมาแล้วว่าติเฮ็ดจังไดล่ะบัด
เออมันไกลมาแล้วนะอันย่างย้อนไปหันเด้อย่างย้อนกลับไปเด้อ เออมันมีทางน้อยๆอยู่ดอก
ย่างย้อน ไปสันเฮา
ย่างกันได้ย่างย้อน
โอ้ย
เฮ็ดให้เบิ่งดู
ไป
<laughs> อ้าวคืออย่างจังซั่นล่ะฮีเนี่ย
เอ้าแม่ใหญ่ คือย่างจังซั่นคือเป็นตะม่วนแท้
โอ้ยอันพ่อใหญ่บอกให้ซุมแม่ใหญ่นี่ย่างย้อนกลับไปว่าซั่น
โอ้ยบ่แม่นให้ย่างย้อนจังซั่น หมายความว่าให้ย่างกลับไป
เป็นน้ำเจ้าหั่นล่ะ อดทว่าเนี่ยพ่อใหญ่เที่ยย่างฮอดวัดข้อยก็ปวดขาพอดีล่ะ
แม่น
ไป
ไปท่าเก่านี่บ่
<laughs> โอ้เป็นตาหน่ายเด้อฮีเนี่ย